สวัสดียามเช้าๆนะคะแม่แม่ขาวันนี้นะคะพ่อควาน พาน้องขวัญและแม่นะคะมาซ้อมบอลนะคะนี่ ซ้อมชุดฟุตบาทชุดแล้วลูกชุดแล้ว อีกอีกแล้วจะได้ได้กินรางวัลแล้วจะได้รับรางวัลแล้ว เร็วปะปะเลยลูกปะปะเออเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก <laughs> วันนี้พ่อควานนะคะพาแม่ แม่พลอยกับลูกขวัญนะคะออกมาเล่นนะคะ มาซ้อมบอล มาเล่นฮูลาฮุปนะคะ วันนี้จะพาแม่และลูกนะคะ วุ่นระเวียเลยนะคะ <laughs> แม่ไม่อยู่เฉยนะคะ อะไรลูกเดี๋ยวจะได้รับรางวัลแล้วเดี๋ยวแม่จะให้รางวัลกินนะคะ วันนี้แม่แม่จะให้รางวัลแต่เช้าเลยนะคะให้กินอะไรลูกเร็ว ใส่เร็ว ใส่เร็วเออเก่งมากเก่งมาก รื้อฟื้นความทรงจำนะคะ ปะเลยลูกปะเออเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมาก นี่นะคะโอ้โห เยี่ยวออกแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ แม่พลอยแม่ลูกเตะแม่ลูกแม่ลูกเตะบอลไหมคะ พาแม่และลูกมาซ้อมบอลเลยนะคะเอาพลอยเตะเร็ว เตะไปทางไหนพ่อมาเตะไปทางแม่บ่ <laughs> ดูดู <laughs> ดูแม่นะคะ เตะมานี่เร็ว วันนี้ จะซ้อมบอลกับ ชุดฟุตบาทแต่เช้าเลยนะคะวันนี้พ่อควานพา น้องขวัญกับแม่พลอยนะคะมาเล่นบอลกันนะคะมาซ้อมบอลกันนะคะ เตะมาหาแม่เร็ว แม่จะเป็นโก้โอ้โหสวัสดีก่อนโอ้นางน่ารักมากเลยนะคะสวัสดีก่อนเลยนะคะ สวัสดีก่อนเลยนะคะ <laughs> แม่จะควงลูกไว้อย่างเดียวเลยนะคะเตะแล้วลูกเตะแล้วแม่อยู่ทางนี้เตะแล้วเตะเตะ อึบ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  เออไปเลยไปเลยไปเลยอึบอึบโอ้ ดูแม่นะคะ โอ้แม่ทำท่าทุกอย่างเลยนะคะ แม่พลอย หันหน้ามานี่แล้วลูก เดี๋ยวแม่จะให้กิน ผลไม้เร็ว เออเต้นฮูลาฮุปมาเลยก็ได้ใส่ฮูลาฮุปพ่อ พ่อให้เล่นฮูลาฮุปมาเร็ว พลอยแม่มาเชียร์ลูกเล่นมาลูก พลอยถอยถอยไฟดูฟ้า ถอยถอยแล้วถอย ถอยแล้วลูก ถอยแล้วถอยพลอยถอย ถอยแล้ว พลอย ลักกินต้นไผ่ลงพี่อีกแล้วถอย ถอยมาเร็ว ดูดูน้องขวัญเล่นแล้วนะคะ ดูแม่ก็หากินนะคะ <laughs> ดูน้องพลอยเต้นแล้วเอาขาด้วยลูกขาด้วยขาด้วยเร็วขาขาขาเร็วขาพ่อให้ขาเร็วขาขาเร็วลูกขาถอยพลอย ขาเร็วขา ขาหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ ดูหมุนหมุนตามตามตามพ่อไปนะคะ ตามพ่อไปนะคะหันมาทางนี้เร็ว นะคะ เอาขาด้วยลูกขาเต้นด้วยเต้นให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูแล้วลูก
เต้นหน่อยเร็ว
เต้นให้แม่แม่ดูแล้วให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูแล้วเออเต้นแล้วเออเต้นแล้วเออเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก นี่นะคะวันนี้น้องขวัญมาซ้อมตั้งแต่เช้านะคะวันนี้ ซ้อมเต้น ฮูลาฮุปแล้วก็เตะฟุตบอลแล้วก็ซ้อมชุดฟุตบาทนะคะนี่นี่น้องขวัญทำนะคะ ดูแม่แม่ขาน้องขวัญโชว์ให้แล้วนะคะนี่ ฝากด้วยนะคะน้องขวัญ Family นะคะช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้นางด้วยนะคะ นี่ ทำแล้วนะคะให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ
อ่าฮะ
ฝากด้วยนะคะ
อ่าแล้ว
เดี๋ยวร้องแล้วอยากกินแล้วนะคะเห็น เห็นผลไม้กองอยู่ข้างหน้าถุงหนึ่งนี่
อ่าหมุนแรงๆหมุน หมุนเลยหมุน หมุน
พอลูกพ่อพ่อเอารางวัลให้เขากินสิ แม่พลอยจะเข้าไปลูก เดี๋ยวก็ลงพี่หัก อันนี้นี่เอารางวัลไปกินแล้วลูกเร็ว หยิบหยิบรางวัลไปให้พ่อเร็ว อันนี้มีรางวัลนะคะถอยถอยไปไหนไปไหนนี่ไปกินเร็วพ่อให้กินรางวัลพ่อให้รับรางวัลแล้ว นะคะนี่โน่นพ่อให้รางวัลแล้ว
อ้าปากหน่อย
อ้าปากเลย น้องขวัญจะถนัดมากนะคะอ้าปากนะคะ <laughs>
ขากล้วยด้วยขา ขาหมุน
ลืมลืมจ้านี่แม่แม่ขาน้องขวัญสวัสดีนะคะ
ขา
ดูแม่เขารู้จักสวัสดีไหม
บนสูงขา
ขาบอยลูก
ไฟขาไฟขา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  ขาขาตอนใส่บัวนี่นะตอน
นี่เออกวักแม่แม่
เสียง ควักแล้ว
เอฟ ซี นะคะดูนางสิคะ
ควักแล้ว
กวักแม่แม่นะคะนี่แม่แม่คะ
ควักสวยๆ
น้องขวัญฝากช่องด้วยนะคะนี่น้องขวัญเรียกแม่แม่
ควักไหมควักเอาไหม
เอฟ ซี แล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะแม่แม่ขา
เอาบนสูงบน
เอาแม่แม่ดูแม่รู้จักทำไหม
สูงไหม สูง
ดูดูแม่ก็ทำสิคะสูงแม่
หมดลูกสุดท้ายเอาบน เก็บมา จ้าควักสวยๆแล้ว
กวักแล้ว
ควักแล้ว ขอบคุณค่ะเสียงด้วย
เสียง
เสียงมา
เสียง อืมไหนเอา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 ได้กินแล้วเล่นให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูอีกสิลูก เล่นให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูอีกเร็ว
เสียงไหนแล้ว
เอาเล่นเร็ว
มา
เอาเล่นให้แม่ดูสิคะ
หมุน
นี่นะคะได้กินแล้วก็เล่นแล้วนะคะแม่แม่ขานี่น้องขวัญโชว์ตัวแล้วนะคะ ฝากแม่แม่ด้วยนะคะ เบานะคะฮูลาฮุปเบานะคะนี่ เล่นด้วยเอาขาเต้นด้วยลูกเต้นเลยเต้นให้แม่แม่ดูนะคะเต้นแล้วนะคะแม่แม่ขาวันนี้น้องขวัญโชว์ตัวนะคะ
เสียงด้วย
นี่โชว์ตัวนะคะ
เสียง
ของความทรงจำนะคะน้องขวัญไปอยู่พัทยาก็น้องขวัญเป็นช้างแสดงนะคะ ตก
สวย
งานมาอยู่บ้านก็เกือบสองปีแล้วนะคะหนีโควิดมาอยู่บ้านนะคะนี่ แม่แม่ขาฝากด้วยนะคะ
เต้นแรงๆหน่อยเร็ว
ช่องเล็กๆของน้องขวัญนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ตาเร็ว
น้องพังน้องขวัญ Family นะคะ
หมุนหัน ช่วย ลอยลอย
น้องขวัญขาบัวย่อขาย่อขาหวัดดีแม่แม่ เอฟ ซี เร็ว ฝากแม่แม่ ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะนี่น้องขวัญก็โชว์นะคะวันนี้นะคะ
ไปนู้น
ย่อขาเร็วหวัดดีแม่แม่นะคะ
หาด้วย
กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเว้ย หากล้วย
สวัสดีเร็ว
กล้วยเด็กกล้วยเด็กกล้วยเด็กกล้วย
<laughs> กล้วย กล้วยไม่ได้นะคะจะเต้นอย่างเดียวนะคะ นางจะเต้นอย่างเดียวนะคะ <laughs>
อ่ะอาปาก
เอาปากเอาปากเอาปากไม่ได้แล้วพ่อควานเอ๋ย
เสียงด้วยเสียง อ้าวพอ
อ่า
จบ
จบ
เจ็บอ่ะพูดจุง
อ่าหวัดดีแม่แม่แล้วหวัดดีนะคะ
เร็วสวยด้วย
หวัดดีแล้วขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะหวัดดีนะคะแม่แม่ค่ะหวัดดีค่ะ